สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องสิมาบอกเลขต่องวดไอ้หนุ่มสกลครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าตัวเลขสิมาตัวใด ขนาดเลขตัวเก่า มันก็ยังมาตั้งหลายรอบครับผม แต่ว่าคันซื้องวดนี้ สำหรับบ่าวหน่องเนาะ อย่าเพิ่งถิ่มตัวเก่าครับ เก็บไว้ ซื้อติดไว้เพื่อเพื่อไว้ มันบ่มีหยังบอกได้ครับผมแต่ว่าก็ให้ระวัง ให้ระวังเก้า เก้าเป็นหก เก้าเป็นหก แล้วก็แปดเป็นสาม อันนี้ให้ระวัง นะครับเนาะแต่ก็ซื้อติดๆไว้นะครับมันมักไผมักมันนะครับเนาะมื้อนี้ครับไอ้หนุ่มสกล เพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยสิมาให้เลขต่องวดอีก งวดที่แล้ว เพิ่นให้มายังบ่ทันเข้า แต่ก็เกือบแล้วครับ แต่เพิ่นก็ยังคิดว่า รถคันนี้สิให้โชคอ้ายอีก บ่าวหน่องเอ้ยเพิ่นว่า ให้เจ้าลองซื้อไว้เจ้าลองซื้อติดไว้เพิ่นว่า เพิ่นฝัน เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถนี่แหละ เกี่ยวกับรถคันนี้แหละ เพิ่นฝันคืนมื้อเลขออก คืนวันที่สิบหกเนาะเพิ่นฝันคืนวันที่สิบหกมาก็เป็นวันที่สิบเจ็ด เพิ่นก็เลยว่า ตัดสินใจเอามาบอกให้บ่าวหน่องฟังดีกว่า บ่อยากเก็บไว้ดนบ่อยากเก็บไว้นานแต่อ้ายก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะสั่งลอตเตอรี่เขาไว้แล้ว สั่งไว้หลายแล้วเพิ่นว่าจังซี่นะ เพิ่นบอกว่า ให้ลองพิจารณาเบิ่งเด้อเพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันว่ารถอัน มันยางแตก ฝันว่ารถยางแตก ขี่ไปดีๆนี่ล่ะ รถยางแตก ล้อหลังเด้ล้อหลังยางแตก พอยางแตกแล้วปุ๊บ รถมันก็ตีลังกา เพิ่นว่ารถมันก็ตีลังกาหมุนหมุนอยู่ทั้งอากาศเลยเพิ่นว่า บัดนี้ พอบัดนี้มันหมุนได้บ่ฮู้ว่ากี่รอบแต่ว่ามันหมุนแล้วมันก็ตกลงมา แต่ว่าคนนั่นบ่เป็นหยังแต่ว่ารถนั่นพังหมดว่าซั่น รถนั่นพังหมดแต่ว่าโตอ้ายขับเองบ่เป็นหยังว่าซั่น อ้ายก็เลยคิดว่าปะ ฝันแปลกๆแนวนี้ แล้วก็ สิได้โชคอีกบ่เพิ่นก็คิดไปเด้เพิ่นก็คิดไปแล้วเนาะแม่นบ่เพราะว่าคนเฮามัน มันบอกกันบ่ได้บัดนี้บ่าวน้องก็เลยว่ามีเลือดตกยางออกอยู่บ่ บ่าวน้องบอกถามเพิ่นสินะ แต่ว่าคันว่าบ่เจ็บก็บ่เจ็บเลยมันก็บ่แม่น มันก็แค่ หัวแตกเพิ่นว่ามันก็แค่หัวแตกน้อยนึงมันก็มีเลือดซึมออกน้อยนึงเพิ่นว่าสิในฝัน พอบัดนี้แล้วเพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นบอกว่า ก็ลอง ลองคิดพิจารณาเบิ่งเพิ่นว่าจังซี่นะ เพิ่นก็ว่า บัดนี้เพิ่นให้เลขมา เพิ่นให้เลขมา สาม สองหางสามโตนั่นสองหางแล้วก็ทะเบียนรถ ทะเบียนรถ เพิ่นให้เลขมาเด้อครับเด้อทะเบียนรถเพิ่น สองเก้า ห้าศูนย์นี่คือทะเบียนรถ สองเก้าห้าศูนย์ เพิ่นยังนำอยู่ เลขรถตัวนี้แล้วก็ยังมาบังเอิญยังมาฝันอันเกี่ยวอีกอยู่เพิ่นว่า ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเอาเพิ่นว่า แล้วก็ ที่เพิ่นซื้อ ที่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ตอนนี้เด้อเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ตอนนี้ก็คือห้าศูนย์เก้า กับ ศูนย์หกแปด นี่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ เพิ่นซื้อไว้บ่หลายดอก อย่างละสิบใบอย่างละยี่สิบใบ เพิ่นซื้อไว้เด้อ ลอตเตอรี่ห้าศูนย์เก้า แล้วก็ศูนย์หกแปด นี่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ แต่ว่าทะเบียนรถ เพิ่นสิซื้ออยู่สองเก้า สองเก้ากับ ห้าศูนย์บ่าวหน่องว่าคือบ่ซื้อเก้าห้าห้าสองสองศูนย์ไปนำเพิ่นว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อน ให้มีงบก่อนคันมีงบหลายก็สิได้ซื้อเพิ่มเพิ่นว่าจังซี่นะ บ่าวหน่องเลยว่าซื้อเก้าห้าติดไว้นำแน่ ซื้อเก้าห้าติดไว้นำ ซื้อลอตเตอรี่น่ะซื้อเก้าห้าติดไว้นำแน่เพราะว่ามันเป็นเลขงามเลยนี่เก้าห้าว่าซั่น เพิ่นว่าอาได้สิลองซื้อลอตเตอรี่ไว้แต่ว่าที่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ตอนนี้ ซื้อไว้ตอนนี้ก็คือ ห้าศูนย์เก้ากับ ศูนย์หกแปด อ่ะลองเบิ่งซื้อหาเก้าไว้นำบ่าวหน่องบอกเพิ่นซื้อหาเก้าไว้นำเพื่อมันมา แต่จังได๋ก็ ลองคิดพิจารณาเบิ่งคันผู้ใดมักนำเนาะครับเนาะเพราะว่า มันบอกบ่ได้ว่าเลขมันสิมาตัวใดแต่ว่า มันมักไผมักมันเสียดายครับเสียดายเลขงวดว่าหั่นบ่าวหน่องบ่ได้ลงคลิปสองคลิปเสียดายแฮงเขามาตรงๆเลย คือ เลขของ เลขฝั่งลาวกับเลขอัน เมืองเขมร ให้มา เต็มๆเลย ให้มาเต็มๆบ่าวหน่อง บ่ได้ลงคลิปบ่าวหน่องเสียดายแฮงครับ เพราะว่า บ่าวหน่องลงคลิปบ่ทัน ติดลอยก็เอติดสงกรานต์ครับ ติดสงกรานต์ก็เลยบ่ได้ลงคลิปเสียดายอยู่ครับมานั่งเบิ่งตัวเลขโอ้เสียดายคักเพิ่นให้มา คันคันได้เบิ่งกันเบิดซุคนก็คงสิ ได้มีโชคไปนำกัน แล้วก็แม่วาด แม่วาดครับจำได้บ่ครับงวดวันที่หนึ่งมีนางวดวันที่หนึ่งมีนาแม่วาดเคยให้ไว้ ห้าเก้าแปด เพิ่นเคยให้เลขไว้ห้าเก้าแปด มันบ่ออก มันมาออกงวดนี้ เพิ่นก็เสียดายอยู่ว่าถ้าออกงวดนั้น เพิ่นสิได้หลายแฮงได้เป็นพันแต่ว่ามันมาออกงวดนี้ เพิ่นได้บ่หลายเพิ่นได้แค่สองร้อย เพิ่นนำครับเพิ่นนำเลขเก่าของเพิ่น ห้าเก้าแปดถือตรงๆเลยครับ ถือตรงๆเลยบ่ต้องกลับ เดี๋ยวเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวรอฝันแม่ก่อน เดี๋ยวรอฝันแม่ก่อนว่า สิเป็นจังใดงวดนี้ คันใดแล้วเดี๋ยวแม่สิ บอก เพิ่นว่าจั่งซี้นะคอยติดตามครับผม หลายคนอยู่ครับที่ให้เลขมางวดวันที่หนึ่ง มีนา ให้เลขไว้หาเก้าแปดหาแปดเก้าหรือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดให้หลายอยู่ครับแปดเก้าเก้าแปดแต่มันบ่ออกตรงงวดครับถ้าออกตรงงวดนั่นบ่ โอ้ย ได้เงินหลายครับ แต่ขนาดเจผาแดงเราก็ยังซื้อเลขเจ็ดเก้าแล้วเราว่า มันเป็นเลขทะเบียนรถนำ เลขทะเบียนรถนำแล้วก็เป็นเลขอยู่ในผาแดงนำเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็ยังได้ซื้อครับเจ็ดเก้าเพิ่นก็ยังถือลอตเตอรี่ แล้วก็ บ่าวอันนี้บ่าวน้องคุยกับเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นได้หลายอยู่ ลอตเตอรี่ก็ได้หลาย แล้วก็ ซื้อทั้งนอกก็ได้หลายครับ อ่ะคนมักเล่นเนาะบอกง่ายๆก็คือ มีคนมีอันเพิ่นมีงบเพิ่นนั่นล่ะ บัดถือก็ถือหลายบัดบ่ถือก็เสียหลายคือกัน แต่ก็บ่เป็นหยังงวดหน้า มาตามกันต่อครับงวดวันที่สองพฤษภาหกเจ็ดครับผม ลองพิจารณาครับเด้อเลขของไอ้หนุ่มสกลครับผมห้าศูนย์เก้า หกศูนย์แปด ทะเบียนรถเพิ่นสองเก้าห้าศูนย์ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนบ่าวหนอง หวังว่างวดนี้เฮาสิได้รับโชคไปนำกันคือเก่าเดี๋ยวมื้อใดไหวไอ้ไข่ เดี๋ยวบ่าวหนองสิลงคลิปให้เบิ่งฝากลงคลิปให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งของเล่นให้เพิ่นอยู่สิไปเบิ่งรถให้เพิ่นอยู่อัน มีพี่เพิ่นฝากมาให้ซื้อรถให้ตาไค จะไหนก็ค่อยติดตามครับผมก็ขอขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดสวัสดีครับ